สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนี่เอง วันนี้ ผมจะพาทุกคนนะครับ ชมบรรยากาศภายในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ นี่ครับ บรรยากาศภายในวัดวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ทุกคนครับ วันธรรมดาคนยังเยอะขนาดนี้เลยครับ ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไป กราบพระประธานภายในอุโบสถ กันก่อนนะครับ ครับ นี่ครับ พระประธานภายในโบสถ์ นี่ครับ
โบสถ์นี้เย็นมากเลย ไปลูกไปโบสถ์นู้น
บรรยากาศ ผมนุ้ยแล้วครับนี่ครับ ผมก็มีโอกาสได้มาเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นวันธรรมดาแต่คนเยอะครับ นี่ครับ บรรยากาศ ประชาชนขึ้นไปกราบไหว้ อยู่บน พระมหาธาตุครับ ด้านบนนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป ชมบรรยากาศ นี่คือพระประธานภายในโบสถ์นะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นวิหารพระผงสุพรรณครับ เดี๋ยวเรา ไปชมพระผงสุพรรณกันดีกว่าครับ เป็นวิหาร เป็นพระผงสุพรรณองค์ใหญ่ครับ แล้วก็ มีให้ประชาชนนำดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ ขึ้นไปกราบขอพร นี่ครับ
ร่วมบริจาคค่าเด็กกำพร้าเท่าไหร่ก็ช่วยได้นะคะ
นี่ครับ วิหารพระผงสุพรรณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ไปครับ ขึ้นไปชมด้านบนกัน บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองด้านนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมา กราบขอพรพระผงสุพรรณองค์ใหญ่ครับ นี่ครับโอ้โห องค์ใหญ่มากเลยครับทุกคน นี่ครับ
อยู่เฉยจะอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ครับทุกคนครับ แผ่นทองแปะได้เลยนะครับ แผ่นทองแปะขอพรได้เลยครับ เป็นพระผงสุพรรณ องค์ใหญ่ครับทุกคน ที่อยู่ในพระวิหารนะครับ นี่ครับนี่คือรูปภาพ พระผงสุพรรณรุ่นเก่าๆนะครับ นี่ครับทุกคนครับ ถ่ายอีกมุมหนึ่งสวยๆนะครับไปฝากท่านทุกคนเลยนี่ครับ ประชาชนรอคิวขึ้นไปบน พระธาตุกันเต็มเลยนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับ ไปกันต่อเลยนะครับ ครับทุกคนครับนี่ครับ นี่คือ พระมหาธาตุครับที่ อยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ดูดิครับ นี่ขนาดวันธรรมดานะครับ ทุกคนครับ ก็จะมีประชาชน ที่เลื่อมใสศรัทธาครับขึ้นมารอคิวกันนะครับ ขึ้นไปกราบ ขอพร บน มหาธาตุ ด้านบนนี่เลยนะครับรอคิวกันคิวยาวเลยนะครับ ก็คงจะเก็บบรรยากาศโดยรอบๆไปฝากทุกคนนะครับ เพราะว่าคงจะไม่ได้ขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ นี่ครับดูสิครับ นี่ขนาดเป็นวันธรรมดานะครับ ทุกคนครับ คิวก็ยาวมากเลยครับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ จะเนืองแน่นมากกว่านี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเก็บอีกมุมหนึ่งนะครับไปครับ ทุกคนครับนี่ครับโห ผู้คนที่มา กราบขอพร ที่พระธาตุนี่เยอะแยะมากมายเลยครับ ก็นำดอกบัวนะครับ ที่บูชาด้านนอกนะครับ แล้วก็วนเดินวนนะครับ เป็นจำนวน3รอบนะครับ ก็จะมี คาถานะครับ บูชาแจกตรงมุมนี้นะครับโซนนี้เลยนะครับ นี่ครับ คาถาบูชาแล้วก็เดินบนแล้วครับ แล้วก็ จุดธูปเทียนดูฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็เดิน เอาดอกบัวนะครับ ที่บูชามาขึ้นไปด้านบน นี่เลยครับ คนเยอะมากเลยครับ รอคิวกัน ยาวเลยครับทุกคน นี่ครับ ไปครับไปกันต่อครับไปชมวัตถุมงคลกันดีกว่าครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่สถานที่จำหน่ายวัตถุมงคล ของทางวัดแล้วนะครับ สติกเกอร์ปลุกเสก ติดรถนี่ครับ พระผงสุพรรณ โอเค อันนี้ครับ รูปภาพครับรูปภาพ300 บาทนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็300 บาท นี่ก็300 บาทนะครับนี่ครับ300 บาทหมดเลยนะครับทุกคน ดูด้านนอกนะครับ แล้วก็เข้ามาด้านในนะครับ นี่เลยครับ ด้านแรกเลยก็ เป็นพระบูชาครับ 5,000 บาทครับทุกคน นี่ 4,000 บาทนะครับ โอ้ หลวงพ่อโพ นี่ครับ นี่คือรุ่นเก่าแล้วนะครับ 2,500 พร้อมตู้นะครับนี่ครับ นี่ก็ 3,000 นะครับ ตรงนี้ก็ 5,000 นะครับ ใหญ่เลยครับ ก็มามุมนี้ก็ก่อนเลยครับมุมนี้เลย โอ้ยนี่รุ่นเก่าๆเลยครับทุกคนครับ นี่ครับ 15,000 ครับโอ้ นี่ครับ พระผงสุพรรณ 35,000 ครับ เรื่องนี้ครับ 30,000 55,000 45,000 ครับทุกคนครับ 15,000 นี่ครับ หลวงปู่ทิม อ๋อหลวงปู่ทิมก็มีเหรอครับแหวนอ๋อนี่ครับ 3,500 ตรงนี้300ครับ 3,500 เยอะแยะเลยครับทุกคน มี500ครับ จุคามจุ ท้าวเวสครับท้าวเวสใช่ไหมเอ่ย ใช่ครับท้าวเวสครับ เป็นชุดเท่าไหร่ 3,900 ครับนี่เป็นชุดครับ เป็นชุดเลยนะครับทุกคน นี่ครับ ราคาเดียวกันเลยครับ นี่ 1,500 ครับนี่ครับ 1,500 ครับ เสาห้าผงสุพรรณ500ครับ รุ่นจงอางศึก นี่ครับ 1,500 พ.ศ. 2511ครับ นี่ครับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ตรงนี้100ครับ100 บาท ตรงนี้200ครับ รุ่นนี้ก็300 500 บาทครับ ตรงนี้ 2,000 บาทครับ พระผงสุพรรณ ตรงด้านนี้200ครับ200ปี2557ครับนี่ครับ นี่ก็300ครับ สมเด็จ พระสมเด็จ สมเด็จ500ครับ500เหรียญ เป็นของหลวงพ่อโพ200 บาทครับ นี่ครับ ขออนุญาตนะครับ ครับ อันนี้ 5,000 บาทครับ 3,200มีหลายรุ่นเลยครับทุกคนครับนี่ครับ มีหลายรุ่นแล้วก็หลายราคา นี่ครับ 5,000 นี่ครับ ส่วนด้านนี้500ครับ 1,000 บาทครับ ตรงนี้ก็ 1,000 บาทครับ 500 บาทครับ
ทำไมเขามาเอาเขาขออะไร
นี่ครับนี่100 บาทครับ
ถามได้นะจ๊ะ
ตรงนี้เป็น รุ่นเก่าๆเลยครับทุกคน ราคาก็จะมี นี่เลยครับ สติกเกอร์ครับสติกเกอร์120ครับ นี่ มเหสวน500ครับ2555นี่ตรงนี้300ครับ อันนี้200พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ครับนี่ครับพิมพ์ใหญ่500ครับ ตรงนี้300ครับ นี่100 บาทนะครับ นี่ครับ นี่พิมพ์ใหญ่ครับ มเหสวนพิมพ์ใหญ่500ครับ นี่ก็500ครับ ตัวนี้ก็400นี่300 บาทครับ ตัวนี้ก็200นี่แหละครับทุกคนครับ2555 1,000ครับรุ่นนี้ นี่ก็500ครับ500 บาท นี่800ครับทุกคนนี่ครับ500รุ่นตำนานแผ่นดิน นี่100 บาทครับ ผ้ายัน ก็50 บาท นี่ครับ50 บาท100 บาทครับ เป็นพยัญท้าวเวสนะครับท้าวเวสสุวรรณด้านในก็100 บาทครับ ครับ50 บาทครับ ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ